บัวหอม
อะไรอ่ะ
ไม่หรอ
บัวหอมทำอะไรอ่ะ
พยายามจะละลายช็อกโกแลต มันกลายเป็นบราวนี่เลยอ่ะ
กลิ่นไหม้
อ๋อไม่เป็นไรเอาใหม่
บัวหอมคะช็อกโกแลตมีปัญหาอะไรที่เอาเข้าไปละลายในเครื่อง
หนูเอาเข้าไปละลายแล้วมันไหม้ค่ะแล้วมันยังไม่ได้ละลายทั้งหมดเลยค่ะมันแค่ไหม้ส่วนหนึ่งหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะมันยากค่ะหนูเป็นคนอ่านไม่ค่อยละเอียดแล้วยิ่งเวลาโดนกดดันหนูยิ่งทำยาก
หนูต้องกลับไปอ่านคู่มือให้ดีหนูอาจจะตั้งไฟผิดไหมหรือหนูอาจจะไม่รอบคอบจุดใดจุดหนึ่งเพราะนี่คือ Fast Learning นะคะการเรียนรู้และเข้าใจการใช้อุปกรณ์อย่างรวดเร็วจะทำให้หนูทำอาหารออกมาได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นกลับไปดูค่ะแล้วแก้ปัญหายังพอมีเวลา
ค่ะขอบคุณค่ะ หนูคิดว่ามันเกิดจากการที่หนูไม่ได้ใส่ของเหลวลงไปช็อกโกแลตมันเป็นของแห้งนั้นมันก็จะไหม้ค่ะพี่ใส่ให้หน่อยได้ไหมคะ
และจานที่ดีที่สุดจานสุดท้ายเป็นของ
ไม่รู้แล้วแหละว่าจะเป็นเราหรือเปล่า ก็มีลุ้นอยู่ว่าจะเป็นหนู
เรายังมีความหวังอยู่
บัวหอมค่ะ
ภูมิใจค่ะอยากจะผ่านรอบนี้ไปจะได้ไปถึง semi-final เลย
และจานสุดท้ายจานสี่ มาในเมนูสลัดกุ้งสตรอเบอรี่ซาลซ่าเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทานคู่กับไอศครีมมะม่วง
ไอติม
ทำเยอะจัง
ไม่มีใครคนอื่นทำไอติมเลยน้องๆก็อาจจะชอบไอติมของหนูค่ะหนูชิมแล้วรสชาติเยี่ยมเลย
อันไหนคือไอติมมะม่วงอันนี้ใช่ไหม
เชิญรับประทานได้เลยครับ
อู้ เขาอาจจะชอบของเผ็ดๆก็ได้
แล้วว่าผิงอันไม่ชอบอย่างแรง
บรรพุธอาจจะชอบนะ
อาริน่ากินหมดเร็ว หิวเหรอคะ
ชอบไอติมมะม่วงค่ะ อร่อยค่ะ
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
จะเทียบกับเราทำอะครับอันไหนจะอร่อยกว่ากัน
ก็ต้องเป็นหน้าทำอยู่แล้วค่ะ
โอ้
กุ้งมันสุกไปนิดนึง มันแห้งไป
ซัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดลองชิมนิดนึงครับ มันเผ็ดครับ
แค่มันเผ็ด
แล้วเกรซล่ะครับ
ชอบตรงกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เพราะว่าหนูชอบกินเผ็ด
มาแล้ว
กุ้งเป็นไงบ้างครับ
มันก็ยังนุ่มไม่ได้ถึงว่าแข็ง อร่อยค่ะ
แล้วซันคิดว่าไง
มันไม่ได้แข็งมาก
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ
ตอนแรกฉันบอกว่าแข็งนิดนึง
เกรซว่าไงแข็งนิดนึงไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ
อ้าว
อ้าว
สรุป
เมื่อกี้บอกนุ่ม
ก็มันก็นุ่มแต่ว่ามันก็ยังมีความแข็งนิดนึง
สรุปใครไหลไปทางไหนไม่รู้
งงอะแข็งหรือไม่แข็ง
คนต่อไปภูมาครับ
กุ้ง พูดหมดเลย คือให้สิบเต็มสิบเลย
คอปเตอร์ครับเป็นไงบ้างจานนี้
ก็ชอบครับ กุ้งก็มีรสชาติผมกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันก็เผ็ดก็ชอบดีครับส่วนไอติมอร่อยครับหวานกำลังดีเลย
ผิงอันครับจะพูดภาษาอังกฤษไหมเดี๋ยวเชฟแปลให้
I think this sauce is a little bit too spicy.
โอ้ไม่เป็นไรพูดภาษาไทยดีกว่าเชฟแปลไม่ทันเอาพูดภาษาไทยพูดภาษาไทย
เผ็ดมาก
และไอติมล่ะครับ
ไอติมอร่อยครับ
ว่าแล้ว
Chef's kiss.
โอ้ยจ้า
ขอบคุณผิงอันมากเลยค่ะ
คนสุดท้ายปานพุทธ
ก็อร่อยครับ
กุ้งเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็อร่อยครับ
มันจุยซี่ไหม
จุยซี่ครับ
ไม่แห้งเลย
ไม่แห้ง
กินเป็นนี่
กินเป็น
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เผ็ดไปหน่อยนิดนึงครับ
แล้วไอติมล่ะครับ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ไปไหน
ไปเที่ยวครับ
หนูคิดว่าก็โอเคก็มีแค่หนึ่งอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดแต่ว่าอย่างไรทุกคนก็ชอบไอติมของหนู
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Haley Konya H Group.